ระบบศัลยแพทย์ในยุคสิ้นโลกตอนที่ เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย
การพูดคุยของเราวันนี้ก็เป็นการวิจารณ์นิยายอาจจะมีสปอยเนื้อหาบ้างนะคะ ใครอยากอ่านฉบับเต็มๆก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย
เปิดมาตอน เก้าสิบเอ็ด นี่เอ่อต้องบอกว่าเวทีของกู้จีวินล้วนๆเลย การผ่าตัดทรวงอกสัตว์หน้ามนุษย์เนี่ยคือผู้เขียนเขาตั้งใจโชว์ของมาก
อืม วิธีการบรรยายมันละเอียดจริงๆนะ แบบว่าตั้งแต่การจับเครื่องมือ การใช้กรรไกรโค้งหลบเส้นเลือดได้แบบเป๊ะมากๆ
ใช่ มันไม่ใช่แค่บอกว่าเก่งอะแต่คือทำให้เราเห็นภาพเลยว่าเก่งยังไง ผ่านการกระทำเลย
จริงค่ะ แล้วการใช้มุมมองของตัวละครอื่นอย่างหัวหน้าชิวหรือหมอคนอื่นที่มองแบบทึ่งอึ้งไปเลยเนี่ย มันยิ่งเสริมเรื่องพรสวรรค์ที่เรียกว่าสัญชาตญาณสัมผัสให้ดูขลังขึ้นไปอีก
ทำให้เราเชื่อตามไปด้วยเลย แล้วพอเจอสถานการณ์ฉุกเฉินแบบหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน
กู้จิมินก็ยังนิ่งมาก สั่งฉีดอะดรีนาลีนได้แม่นยำเป๊ะ เหมือนกับว่า เอ่อ เคยเจอเรื่องแบบนี้มาแล้ว ทั้งที่จริงๆก็อาจจะยังไม่เคยก็ได้นะ
แต่ก็นั่นแหละ พีคได้แป๊บเดียวก็ตัดภาพฉับไปที่กู้จวินเจอนิมิตเลย โอ้โห อันนี้คือแบบสยองจริง
นิมิตนี่คือมาเต็มมากภาพพิธีกรรมแปลกๆ
อืม
ตัดลิ้น ตัดแขน เอาคนไปต่อกับกิ่งต้นไทร เออ อ่านแล้วแบบขนลุกเลยค่ะ
เราไอ้ชายชุดแดงนั่นอีกโผล่มาในนิมิตด้วยพนักงานต้อนรับบริษัทไล่เฉิง
ใช่ค่ะ ฉากนิมิตนี่เฉลยปมสำคัญเลยนะ คือมันโยงบริษัทไล่เฉิงเข้ากับลัทธิประหลาด พิธีกรรมสยองสยองนี่ แล้วก็ต้นตอของโรคมนุษย์ต้นไทรที่ร่างกายคนเริ่มผิดรูปเหมือนต้นไม้
อ๋อ คือไออาการกลายเป็นต้นไม้นี่มันมาจากบริษัทนี้หรอ
มีแนวโน้มสูงมากค่ะ แล้วกู้จวินก็เริ่มสงสัยเรื่องพ่อแม่ตัวเองด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่านิมิตนี่มันดูเป็นเรื่องเก่าแก่มากๆเลย ทิ้งปมให้เราอยากรู้ต่ออีก
แล้วพอฟื้นจากนิมิตปุ๊บ เอ้า มาอยู่กลางห้องผ่าตัดของจริงครั้งแรกซะแล้ว เคสผู้ป่วยหมายเลขยี่สิบห้า โรคมนุษย์ต้นไทรพอดีเลย
ใช่ ตอนแรกก็มีเป๋ไปเหมือนกันนะ มีอาการช็อกสับสน จนคนอื่นแบบเอ่อจูรีเหวินหลี่เฮือหลง มองแบบผิดหวังนิดๆ
ซึ่งตรงนี้ผมว่าดีนะ ที่ผู้เขียนใส่เข้ามา คือมันทำให้เห็นว่ากู้จุนก็มีความเปราะบาง ไม่ใช่เก่งเทพอย่างเดียวตลอดเวลา
ใช่เลยค่ะ มันทำให้ตัวละครมีมิติไม่แบนราบ แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงที่พอโดนสั่งให้ช่วยเย็บแผลห้ามเลือดเท่านั้นแหละ
กลับมาเลยเหมือนกดสวิตช์ skill เทพกลับมาทันที การเย็บแผลด้วยเทคนิครอยประสานคือแบบเร็วมากเนียบมาก
จนหลี่หัวหลงที่เคยดูถูกไว้ตอนแรก ถึงกับต้องยอมรับในฝีมือเลย แสดงว่าถึงจิตใจจะวูบไปบ้าง แต่เอ่อสัญชาตญาณกับความสามารถมันของจริงจริงๆ
แล้วก็มาถึงซีนที่แบบเอ่อต้องใช้คำว่าโหดร้ายเลย การผ่าตัดผู้ป่วยหมายเลข ยี่สิ ห้า จริง ๆ จัง ๆ เนี่ย การเลื่อยกระดูกไหปลาร้าที่มันผิดรูปไปแล้ว
อือหือ ด้วยเลื่อยไฟฟ้า สลับกับเลื่อยลวดแล้วคือผู้ป่วยยังรู้สึกตัวกรีดร้องออกมา มันเป็นอะไรที่กระแทกอารมณ์มาก
บรรยายได้โหดจริง ทั้งภาพทั้งเสียงมาเต็ม
ผู้เขียนเขาไม่ประนีประนอมเลยนะในการนำเสนอความจริงอันโหดร้ายของการแพทย์ในยุคสิ้นโลก มันดิบมันเรียวมาก
การตัดแขนที่ผิดรูปทิ้ง แล้วมีนักเก็บศพมารอรับชิ้นส่วนไปอีก หรือ
แต่ในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นว่าบุคลากรการแพทย์อย่างกู้จวินต้องเข้มแข็ง หรืออาจจะต้องชาชินขนาดไหน ถึงจะทำหน้าที่ต่อไปได้
สุดท้ายการผ่าตัดที่หนักหน่วงมากๆ ก็จบลงได้ด้วยดีนะ กู้จูวินกับหลี่หัวหลงช่วยกันเย็บปิดแผล
แล้วกู้จวินก็กลับมาเป็นที่พึ่งทางใจให้ทีมได้อีกครั้ง ความนิ่ง สมาธิ ฝีมือคือกลับมาเต็มร้อย
สิ่งที่น่าสนใจคือความคิดในใจกู้จูวินตอนนั้นนะ ที่แบบพยายามแยกแยะหน้าที่กับความเห็นใจส่วนตัว ตั้งเป้าว่าต้องช่วยชีวิตผู้คนให้ได้
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้คือเห็นพัฒนาการทางความคิดชัดเจนมาก จากแค่เด็กใหม่พรสวรรค์สูง กลายเป็นคนที่เริ่มเข้าใจภาระหน้าที่ของศัลยแพทย์จริง
เริ่มแบกรับความกดดันได้แล้ว
ๆ แล้วก็ยังมุ่งมั่นว่าจะเรียนรู้ต่อไปอีก แม้จะต้องเจออะไรโหดๆก็ตาม มันแสดงถึงการเติบโตทางจิตใจที่สำคัญมาก ทำให้เราเห็นว่ากู้จวินไม่ได้เก่งอย่างเดียว แต่กำลังจะกลายเป็นความหวังจริงๆ ในโลกที่มันแทบไม่เหลืออะไรแล้ว
การที่ผ่าตัดเสร็จปุ๊บ ทีมก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับเคสต่อไปทันที มันก็สะท้อนความจริงอันหนักหน่วงของยุคสมัยได้ดีจริง ๆ
เป็นสิบตอนที่อัดแน่นมาก ทั้งแอคชั่น ดราม่า ปมปริศนา แล้วก็พัฒนาการตัวละคร ครบรสเลยค่ะ ช่วยกดติดตามและกดไลค์หากเพื่อนๆชอบเนื้อหานี้